สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน้ำขิงจะมานำเสนอหุ่นมือสำหรับเด็กปฐมวัยทั้ง 8 ชนิดนะคะ จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ 1. หุ่นสอดนิ้วมือ วิธีการเชิดนะคะ ก็จะสอดนิ้วมือเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำนะคะ ก็หาได้ง่าย ๆเลยค่ะ มีกระดาษแข็งสีขาวเทานะคะ และสีเพื่อระบายสีตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนตัวละครที่ครูน้ำขิงทำในวันนี้นะคะ จะเป็นคู่เพื่อนรักต่างไซส์ค่ะ คือเจ้าเป็ดน้อยและเจ้าช้างใหญ่นั่นเอง 2. หุ่นไม้ไอศครีม เป็นหุ่นที่ทำมาจากไม้ไอศครีมเป็นหลักนะคะ ครูเนี่ยจะพับกระดาษเนี่ยเป็นทบๆ เพื่อสร้างสรรค์เป็นตัวละครต่างๆ ค่ะ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กได้อย่างดีเลยค่ะ ตัวละครที่ทำนะคะ ก็จะเป็นนางฟ้าใจดีและแม่มดเจ้าเล่ห์ค่ะ 3. หุ่นซองจดหมาย จะทำมาจากซองจดหมายนะคะ สามารถหาซองจดหมายได้ตามที่บ้านเลยค่ะ หรือใครเนี่ยจะสามารถพับเองก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ตกแต่งซองจดหมายตามใจชอบตามจินตนาการของเราได้เลยค่ะ ซึ่งตัวละครที่ครูน้ำขิงทำนะคะ ก็คือคู่หูเพื่อนซีสามตาและเรนเดียร์ค่ะ 4. หุ่นถุงกระดาษ เป็นหุ่นที่ทำมาจากถุงกระดาษนะคะ หุ่นถุงกระดาษปกติเนี่ยจะเป็นการพับถุงแล้วนำกระดาษแข็งเนี่ยที่ตัดเป็นรูปต่างๆ มาติดตามจินตนาการ แต่หุ่นถุงกระดาษของครูน้ำขิงจะมีความพิเศษตรงที่เป็นหุ่นเลียนแบบของจริงค่ะ มีมิติสามารถดึงดูดความสนใจของเด็กได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เมื่อจะขึ้นแสดงเนี่ยก็สอดมือไปตรงที่รอยพับก้นถุงเลยนะคะ และก็ขยับไปมาได้เลยค่ะ ใช้สำหรับการสอนทักษะการพูดหรือการเล่าเรื่องได้ค่ะ ซึ่งตัวละครที่ครูน้ำขิงทำนะคะ ก็จะเป็นกัปตันอเมริกา และนางเงือกสาวแสนสวยค่ะ 5. หุ่นแก้วก็จะทำมาจากแก้วเป็นหลักนะคะ จะใช้แก้วพลาสติก หรือแก้วกระดาษทำก็ได้ค่ะ แต่ความพิเศษของหุ่นแก้วของครูน้ำขิงคือจะแข็งแรงทนทาน มีสีสันสวยงาม เพราะตกแต่งด้วยผ้าสักหลาดทั้งหมดค่ะทำให้ตัวละครเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น วิธีการเชิดนะคะ ก็จะสามารถดึงขึ้นหรือดึงลงแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือจะทำให้ตัวละครเนี่ยขยับหันซ้าย ขยับหันขวาก็ได้ ตัวละครที่ครูน้ำขิงทำนะคะ คือเจ้าหญิงอลิสและตัวตลกแมดแฮทเทอร์ในเรื่อง Alice in Wonderland นั่นเองค่ะ 6. หุ่นถุงเท้า เป็นหุ่นที่ทำมาจากถุงเท้านะคะ มีการตกแต่งเพิ่มเติมโดยใช้ไหมพรม และมีการใส่ใยสังเคราะห์เพื่อทำให้ตัวละครดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการเชิดนะคะ ก็จะใส่มือเข้าไปในถุงเท้าเนี่ยแหละค่ะ และก็จะใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยเนี่ยสอดด้านบน และใช้นิ้วโป้งเนี่ยสอดด้านล่าง เราก็จะขยับปากได้แบบนี้เลยค่ะ ตัวละครที่ทำออกมานะคะ คือเจ้ามังกรและผีเสื้อน้อยเป็นเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ค่ะ 7. หุ่นผ้าสักหลาดแบบสวมมือ เป็นหุ่นที่ทำมาจากผ้าสักหลาดเป็นหลักค่ะ ตัวละครที่ทำออกมานะคะ คือจิ้งจอกนิกและกระต่ายน้อยจูดี้จากเรื่องซูโทเปียนั่นเองค่ะ 8. หุ่นผ้าสักหลาดแบบสวมนิ้วมือ เป็นหุ่นที่ทำมาจากผ้าสักหลาดเช่นกันค่ะ แต่ว่าทำให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ให้สามารถสวมนิ้วมือได้ค่ะ ซึ่งการเชิดของหุ่นลักษณะนี้นะคะ หากถึงบทละครตัวไหนเนี่ยก็จะชี้นิ้วนั้นขึ้นมาทีละตัวทีละตัวค่ะ ซึ่งตัวละครที่ทำออกมาเนี่ยคือแก๊งกล้วยหอมจอมซนค่ะ แต่หุ่นผ้าสักหลาดแบบสวมนิ้วมือของครูน้ำขิงเนี่ยยังมีความพิเศษตรงที่ครูน้ำขิงเนี่ยใช้ถุงมือในการทำเป็นฉากนะคะ เวลาใช้เล่านิทานเนี่ยก็จะสามารถเล่าได้2แบบค่ะ จะเล่าโดยใช้ถุงมือก็ได้ หรือว่าจะเล่าโดยสวมนิ้วมืออย่างเดียวก็ได้ค่ะ หุ่นต่างๆที่ได้กล่าวมานะคะ ถือว่ามีประโยชน์ต่อครูปฐมวัยมากเลยค่ะ ครูเนี่ยสามารถใช้เป็นสื่อการสอนในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ใช้ประกอบการเล่านิทาน หรือการจัดประสบการณ์เพื่อกระตุ้นเร้าความสนใจ ด้วยการเคลื่อนไหวที่เหมือนมีชีวิต ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก มือตาประสานสัมพันธ์กัน ส่งเสริมจินตนาการ ความคิดความกล้าแสดงออก หุ่นเนี่ยจึงเป็นสื่อที่ส่งต่อความรู้สึกความต้องการของผู้ถ่ายทอดให้ถึงผู้รับการถ่ายทอดด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ